กันอีกแล้วนะกับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ ข้าวเรานะครับ ยังไม่แห้งเท่าไหร่นะครับ ฝั่งนี้น่าจะได้เก็บวันนี้นะฮะ ก็น่าจะเป็นตอนบ่ายนะครับ อาหลงก็ <laughs> แห้งแล้วนะฮะ อาหลงนอนเฝ้าทั้งวันทั้งคืนนะ ดูผ้าเพิ่นนะครับ ผ้าเพิ่นเอามานะครับ ขาดหมด ฉีกเล่นนะ หลง หลงเฝ้าข้าวบ่ ฮะ อ้าย ฮะ เฮ้ย คือดีแท้ ฮะ ไปหาน้อง พาอ้ายไปหาน้องเด้อ มื้อนี้เด้อ ยินบ่ พาอ้ายไปหาจันเจ้า เนาะ จันเจ้าบ่ได้กลับบ้านหลายวันแล้ว เอา ไปเบิ่งเนาะ ข้าวมันเป็นจั่งใด สำรวจนะครับ มาสำรวจข้าวเพิ่นนะครับ ข้าวเพิ่นนอนเฝ้านะครับ ตอนนี้ก็แดดกำลังออก อย่าไปฝั่งของเขาเจ้าเด้ มันเขาสิล้มเป็นโทษเด้อ เห็นบ่ มันเขาเด้ บ่แม่นมันเฮาเด้ นาว เป็นโทษคักๆ บาดเลย เอา นอนกอดกันคู่ นอนกอดลงมันแล้วนะครับ ดูท่า คงจะเย็นนะฮะ ท่าทางแบบนี้นะฮะ ดูนะครับ แซ่บดีนะฮะ ต้นมันไม่ล้มนะครับ นอนกอดต้นมันเฉยๆ นี่ พลิกอีก นี่ เอา หลงเอ้ย มันเขาเจ้าเด้เนี่ย มันลุงศรี ออกมาเร็ว เร็วๆ ออกมาเร็วหลง มาเบิ่งดู ข้าวผู้ใดอันนี้ โจรสิบ่มาลักเอาบ่ เร็วๆ ออกมาเบิ่ง แสบนะครับ รู้เรื่องนะครับ จันเจ้า ตัวแสบนะฮะ ร่องมันเขาจะพังเอานะฮะ ฟัง ฟังเสียงรถไผมา เบิ่งหนู เอ้า โน่นรถใครมา ฮะ เบิ่งหนู มันใช่รถลุงศรีป่ะ โน่นนะครับ ลุงศรีมาแล้ว เปิดได้ยินเสียง เอา เปิดได้ยินเสียงจะยังไงนะฮะ รอดูโอกาสนะครับ เมื่อลุงศรีกับคุณแม่มานะครับ เป็นโทษข้าเจ้าเด้ หลงเลย เร็วๆ ออกมาเร็ว บ่แม่นมันเฮาเด้เนี่ย จ้องแล้ว จ้องแล้ว เพิ่นจ้องแล้ว จ้องแล้ว เอา ไผมา เอา เอา ลืมตา คึบคึบคึบ ไผมา เบิ่ง ไปแม่ เขาได้อาหารมาแล้วน่ะ เร็วๆ <laughs> เร็วๆ นั่นเห็นบ่ เร็วๆ ออกมาเร็วๆ มา มา มากินข้าวไปเร็ว มาเร็ว มา เร็วๆ ออกมาแล้วนะฮะ ออกมาแล้ว โอ้ โทษ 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 อยากเล่นด้วย เฮ้ย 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 เล่นด้วยเว้ย เฮ้ย เฮ้ย หลง อันนี้ หลงไป อันนี้ ฮะ ไปแม่ เขาได้หยังมา ไป ไปดีใจนำเขาพุ้นไป เบิ่ง เขาได้อาหารดีบ่ มา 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 เอ้ย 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 อันนี้ มา เร็วๆ ตามมา มาเบิ่ง เขาได้อาหารบ่ ฮะ นั่น ไปเบิ่งไว้เร็ว ไป มา เอ้า มันไผมา ไปเบิ่งหนู เอา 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 เจอครูซีมาแล้วนะครับ ไปแล้ว เขาปั้นมานะครับ เอา มาสิ อันนี้ก็รอจ้องอย่างเดียวเลย รอจะเล่นอย่างเดียวเลย ดูนะ เอา ทำท่าแล้ว ครูซีมา เขาปั้นมาแล้วนะครับ อาหลงไม่มีเพื่อนเล่นเนอะ เพื่อนมาแล้วนู่น ทุกเช้านะครับ เอา เอา ฮึบ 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 ดู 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 คล่องนะครับ เอา ถ้าใครเข้ามาก็อย่าลืมนะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ช่องบ่าวซ่อน ชาแนลนะฮะ เจอกันใหม่นะครับ ที่คลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ